แพร อินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ ทุกคนรู้จักกันไหมคะ ชีวิตของแพรตอนนี้นับว่ากำลังไปได้ดี ทั้งหน้าที่การงาน สังคม คนรอบตัว มีแต่คนเข้าหาแพรกันทั้งนั้น แต่ก็แค่นั้นแหละ มีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด คำคำนี้คงอธิบายสีหน้าของแพรในตอนนั้นได้ดีที่สุดแล้วล่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นดูเหมือนแพรจะไม่ได้สนใจอะไร ใช้ชีวิตเหมือนปกติใช่ไหมล่ะ แต่เปล่าเลย แพรเครียด กังวล แทบจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ตลกดีเหมือนกัน โลกโซเชียล มิตรภาพคืออะไรกันแน่นะ คนที่แพรไว้ใจที่สุด กลับเป็นคนที่ทำร้ายแพรอย่างนั้นหรอ